ก็สำหรับวันนี้จะเป็นการผ่าตัดไทรอยด์2กล้องทางช่องปากเพื่อเป็นการผ่าตัดไทรอยด์แบบไร้แผลไม่มีแผลเลยถือเป็นการผ่าตัดที่เมืองไทยเราเป็นผู้คิดค้นขึ้นก็คือผมนี่แหละผมก็จะใช้อุปกรณ์ยาวๆเนี่ยสอดเข้าไปแล้วก็ผ่าตัดมัน ถ้าจะผ่าตัดให้ไวให้ดีก็ต้องมีทีมที่เข้ามือกันฮะ
เคสเยอะไหมปกติของคุณหมอในหนึ่งวีคอะไรอย่างเงี้ยค่ะ
ใน1สัปดาห์ก็เยอะนะฮะอย่างวันนี้มีประมาณเกือบ10รายที่จะต้องดูแลคนไข้ตอนเช้าครับส่วนมากก็จะเป็นไทรอยด์ที่มาปรึกษาใหม่บ้างมีที่ผ่าตัดก็คือเป็นก้อนรู้สึกก้อนไทรอยด์โตข้างเดียวปกติถ้าผ่าไทรอยด์เราจะต้องเปิดคออย่างนี้ใช่ไหมครับแต่ของเราส่องกล้องหมายความว่าเข้าทางช่องปากหน้าต่อฟันล่างไต่ใต้ผิวหนังลงไปแล้วดึงออกมาแล้วก็เย็บแผลข้างในดังนั้นแผลจะถูกซ่อนไว้ในช่องปากไม่มีแผลข้างนอกแน่นอนสวยแน่นอน ห้องผ่าตัดครับนะเดี๋ยวไปผ่าตัดกันนะครับผม เปลี่ยนชุดเปลี่ยนรองเท้านะฮะทุกอย่าง ก็จะ แออัดนิดนึงเพราะว่าคนเยอะนะวันนี้คนเยอะ เจอกันข้างในนะครับผม เดี๋ยวเราจะผ่าที่ห้องหมายเลข5ห้องนี้ ตอนนี้ก็กำลังเตรียมตัวอยู่กำลังจะคนไข้กำลังจะดมยาสลบอยู่เดี๋ยวเราจะยังไม่ไปกวนเขา เราจะรอให้เขาดมเสร็จก่อนแล้วเราค่อยเข้าไปจัดการนะครับ ต้องล้างมือให้สะอาดหมดจดละเอียดทุกซอกทุกมุม ซึ่งเราจะถูกสอนมาตั้งแต่สมัยเรียนแล้วครับนะครับนะ ห้ามสัมผัส อะไรอีกแล้วเพราะว่ามันสะอาดแล้วนะครับ
ใช้เวลานานไหมคุณหมอ
ไม่นานก็ประมาณชั่วโมงเดียวครับ ชั่วโมงเดียวจริงๆไม่ได้ผ่านานเท่าไหร่ โอเค ตอนนี้เราก็จะใส่อุปกรณ์แล้วนะครับ ก็จะเห็นว่ามันจะเป็นกล้องเนาะ กล้องทางการแพทย์ก็จะเป็นแบบยาวๆอย่างเงี้ยเราก็ใส่เข้าไปก็จะเห็นข้างใน มันเหมือนใช้ตามุดเข้าไปในโพรงในลำคอ แล้วก็ผ่าตัดมัน อันนี้คือไทรอยด์อยู่ตรงนี้ อันนี้หน้าต่อลำคอแล้วครับ ถึงละ ก็จะตัดมัน อันนี้คือสำคัญมากเส้นนี้นะฮะที่มาเลี้ยงกล่องเสียงครับถ้าบาดเจ็บหรือขาดคนไข้เสียงแหบทันที เราตัดข้างเดียว อีกข้างหนึ่งเขายังทำงานทดแทนได้ 100% เราตัดเฉพาะข้างขวาข้างเดียว เฉพาะที่คอเนี่ยอันตรายค่อนข้างเยอะเลยถ้ามีเรื่องหลังผ่าตัดต้อง control ฮะ control ดีๆ ทำไปหลายพันเคสแล้วครับ ก็เลยดูง่ายจริงๆมันไม่ได้ง่ายนะถ้าจะผ่าตัดให้ไวให้ดีก็ต้องมีทีมที่เข้ามือกัน ความน่าคือจุดสูงสุดที่เราต้องทำให้คนไข้ครับแผลจะถูกซ่อนไว้ในปากซึ่งเดี๋ยวผู้ช่วยกำลังจะเย็บและวันนี้ก็เรียบร้อยดีไม่มีอะไรไม่มีปัญหาใดๆ perfect ครับ